แล้วค่ะ
ได้กล่าวชื่อเขาไหมเล่าเอ๋ย เขายังติดหนี้สินใครอยู่เลย นั่นแหละเอ๋ยส่งผลนั่นแหละนะ
อืม
ใจไม่สุขทุกข์ทรมานค่ะ คนติดสินนี่หนาจะอาการเช่นนี้แหละ จะขึ้นไส้กลืนไม่ได้กลืนไม่ลง จะเวียนหัวหายใจจุกนั่นแหละนะหายใจไม่ออกนั่นแหละครา นั่นแหละนะยังไม่สงบเอ่ย
คืออาการนี้เป็นอาการผิดศีลผิดธรรมแล้วก็ติดหนี้ติดศีลหรือเป็นอาการของโรคมะเร็งลำไส้ตอนตาย
ติดหนี้ติดสินไงท่านเอ๋ยตายเลยนั่นแหละนะโรคมะเร็งมะเร็งอะไรนั่นแหละค่ะมันก็หายออกไปนั่นแหละเอ๋ยแต่นี่คือกรรมของเขาแลยังติดศีลแท้นั่นแหละนะถึงถามเมียเขานั่นแหละค่ะศีลนั่นหนายังติดอยู่หรือกระไร
เล่นการพนันหรือเปล่า
หลังๆมาได้ยินว่าเล่นหุ้นนะคะ
เล่นหุ้น
ซื้อหุ้นนะคะ
เล่นหุ้นเล่นหุ้น
ค่ะ
พวกนักเล่นเนี่ยต้องเป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้ว
ค่ะยืมยืมยืมเงินแม่ค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ยืมเงินแม่แต่ว่า
ลงแพร่แล้ว
ก็ยืมงาน
เมียมาใช้คืนให้แล้วค่ะ
ค่ะ เพราะเขาสั่งไว้ว่าถ้าขายบ้านได้ก็คืนใช้คืนให้แม่แต่ตอนนี้เขาใช้คืนแล้วค่ะ
เขาใช้ครบหรือเปล่า
ครบครบเจ้าค่ะ
แล้วเขาเป็นหนี้คนอื่นอีกหรือเปล่า
อันนี้ลูกไม่ทราบค่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ถ้าขนาดแม่ยืมได้ก็อาจจะยืมคนอื่นได้อีกหรือเปล่า
แต่
ท่านเทวดาเป็นหนี้กับแม่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่มี
มีคนอื่นด้วยแล
โอ้
นักเล่นเนี่ยมันยืมหมดแหละใช่ไหม
เป็นใครไม่รู้เนาะทีนี้
หันหน้าไปทางไหนพอมีเงินยืมก่อนว่า
อันนี้ลูกไม่รู้อะค่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อันนี้เขาคงเป็นหนี้ใครก็ไม่รู้ ก็จึงทำให้เกิดการผะอืดผะอมติดขัดอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยังเวียนวนเลยนั่นแหละนะหายใจไม่ออกนั่นแหละครับมันติดอยู่ที่อกนั่นแหละท่านเอ๋ย
ติดหนี้ก็เหมือนกับหายใจติดขัดใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทุกในอกปวดในใจกลืนไม่ได้คายไม่ออกมันแน่นมันอยากจะอ้วกแหละอ้วกไม่อ้วกก็ไม่อ้วกแหละจะกลืนแท้ก็กลืนไม่ลงนั่นแหละนะ
อาเป็นว่า เอาอย่างนี้ณเวลานี้ก็ไม่รู้แล้วว่าเขาติดใคร พี่สาวจะมาขอถือศีลใช้เป็นบุญไปได้ไหม
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยแต่ต้องเอาเงินเลยนั่นแหละนะมาอธิษฐานชำระหนี้สงฆ์ให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ
อ้าว ในนามของชินกรจันทรายใช่ไหม
จันทาค่ะ
จันทราค่ะ
จันทาททอทหารสระอาค่ะ
จันทรา ในนามของชินกรจันทรา
ค่ะ
ไม่สามารถจะหาเจ้าหนี้พบเจอแล้วขอ เป็นบุญเป็นกุศลให้กับเจ้าหนี้เขาไปในนามของจันทรา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ได้ไหมท่านเทวดา
น้ำปัจจัยนะท่านเอ๋ยชำระหนี้สงฆ์เลยนั่นนะสักสองพันห้านั่นแหละครับ
เจ้าค่ะ
ไหวไม่ไหว
ไหวเจ้าค่ะ
อ่า อ้าวแล้วต้องทำอะไรให้ชินนกรอีกบ้าง
เอาบุญบวชนะท่านเอ๋ยสามสิบวันเลยนั่นน่ะนะ
สามสิบวันค่ะ
ได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะ
สามสิบวันเธอเคยบวชนี่ป่ะไม่เคยใช่ไหม
ไม่ไม่เคยค่ะ
อ่าสามสิบวัน
ลูกจะมาบวชที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อหลังจากสงกรานต์
อ่าไม่เป็นไรทีนี้
ก่อน ก่อนวันที่ยี่สิบค่ะ
เอาเสื้อผ้าเอา อาหารการกินอะไรบ้างหรือเปล่าปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
เอาเสื้อผ้าแหละท่านเอ๋ยชุดขาวเลยสองชุดนั่นแหละหนาอาหารการกินก็ได้ครับแล้วแต่หนาจะหามาให้เอ๋ย
ชุดขาวให้เขาอาหารอย่างที่จำได้เขากินอะไร จำได้ป่ะ
พวก เป็น ชอบเนื้อ
อ่า อะไรได้อะไรก็ได้หรือเปล่าอาหาร เขาอยากกินอะไร
ที่เขาพูดแหละ
เนื้อ
เมื่อกี้แท้ไม่กล้าพูดออกไปชอบเนื้อย่างนั่นไงท่าน
ค่ะเจ้าค่ะ
เนื้อย่าง
เอ๋ย
ถูก
ค่ะ
กินอะไรย่างนะ
เนื้อย่างค่ะ
เนื้อย่างย่าง เนื้อย่างอ่า พวกกินเนื้อย่างต้องระวังให้ดีนะลำไส้เป็นมะเร็งนะ อ่า ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ปล่อยสัตว์แหละท่านเอ๋ยปล่อยหอยขมเลยห้าโลหนาปล่อยปลาไหลอีกสิบตัวนั่นแหละครับ
ผมห้าโล ปลาไหลสิบตัวค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุดพอไหม
ได้แหละท่านแน่
อ่า วันที่เท่าไหร่มาเริ่มบวชให้เขา
ก่อนวันที่ยี่สิบ
ก่อนวันที่ยี่สิบค่ะ
เมษา
เมษานี่ก็เมษาแล้วไง
ก่อน ค่ะ
ก่อนก่อนยี่สิบเมษาหลังสงกรานต์ค่ะหลังสงกรานต์แต่ก่อนวันที่
ก่อนก่อนก่อนที่ยี่สิบ ก่อนยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบเมษาจะเริ่มงาน
อาจจะมาก่อนก็ได้
อ่าเรียบร้อย
ตอนนี้เขาอยู่พบ
ก็จะดีขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอาจเปลี่ยนภพภูมิเลยนั่นแหละนะเพราะบุญเก่าก็มีนั่นแหละค่ะแต่ยังว่ามีติดหนี้สินนั่นเอ๋ย
อ่าอ่าอ่าใช้นี่ไปก่อนตามนี้ เรียบร้อย